ครับสวัสดีครับพบกับเพจจุดบายอัพนะครับวันนี้มาส่งงาน d ีแม็กตัวเก่านะครับดีแมเดินหอบกระท่อยิงนะครับเดี๋ยวพามาดูเดินหอบกันก่อนอันนี้เดินหอบช้าๆเนียนน,นนะครับเดี๋ยวพามาดูท่อยิงกัน Já cantei barapara, já cantei merê merê, já cantei o tchu tchu tchu, pra você fizer lelê. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice, eu te pego e do tchu tchu tchu. Agora eu tô chegando.